Thank you well.
ยะ
Yeah, yeah, yeah.
อืม ไปน้องแอม
ของพี่อะไรนี่
โอ้โห พี่แปวหนูยังไม่ถ่ายรูปเลยอ่ะ ไม่ไม่ถ่ายของใคร
ว้าว ไม่น่าอร่อยอ่ะเนี่ย
มันคือใบอะไรเหรอพี่ตามันกิน
ใบอันนี้ ไม่รู้ใบข้างทางเต็มเลย
ไอ้นั่นซอสมันแอม ซอสมันที่
อืม
โอเค ใส่เยอะเดี๋ยวบอกไม่อร่อย อืม
วันนี้คนน่าจะเยอะที่ฟาร์มด้วย
ใช่ไหม เด็ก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 ๆปิด
แดดมันดีด้วยไง
อืม อร่อยไหม
แอมผ่านทุกวันเลยนะแอมเข้าไปซื้อของข้างในเนี่ยค่ะแอมก็ไม่รู้ว่ามีร้านอาหาร
นี่ใช่ไหม
เพราะแฟนแอมเป็นคนไม่ไปไหน
เออ
อืม ตรงนี้อร่อยเนี่ยตรงนี้น่าจะดูดีที่สุดแล้วอีกร้านหนึ่งย้อนเข้าไปข้างในนั้นอร่อยแล้วแพงมาก ข้างหน้ามันเหมือนกระต๊อบ เลี้ยงวัวบ้านเราอะแต่เข้าไปข้างในแบบโอ้โหอลังการมาก หรูหราเลยอะ
สามารถทำกินเองที่บ้านนะที่ตาไม่ไปไหนหรอก
อืม ที่นั่นอ่ะสเต็กชิ้นหนึ่งอ่ะ สามสิบห้ายู โคตรแพงเลย ชิ้นเล็กกว่านี้ แต่เนื้อเขาอ่ะนุ่มมาก
ตรงที่เราไปเก็บเกาลักน่ะ ตุ๊กตา
จ้า
ขาเท่า แขน
เราไปก่อน
นี่เท่ากระด้ง
ได้ไปกี่ดอกอะ
อีได้สักไม่ได้สักดอก
เน่าอะ
เห็นตรง เห็นตรงข้ามเรือไม่กล้าเก็บ
โอ้ยฝั่งใกล้ๆกับเรือเรือไม่เอามันเขาจูงหมา
โอ้โหขากลับมา กลับมาดูอีกเผื่อไม่มีคน
นี่เลย
มาบอก
ภูมิใจในในฝีมือกดชัตเตอร์ไม่ใช่อะไรหรอก ฉันก็เลยอยากจะโชว์เออ
เลยอยากนำเสนอ
ใช้มือถือเครื่องนี้แหละ
เปิ้ลส่งข้อความบอกเมื่อวาน
อืม
ที่เราที่เราบอกว่า เออ ที่เราถาม
เราก็ดีใจนึกว่าการดูคลิปซะอีก
นี่นี่เรา
นี่
เราเรา
พี่แป๋วได้ไหมได้รูปได้ได้เข้ากล้องไหมถ่ายไหม
อะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน
นะพี่แป๋ว
เหรอ
ถ่ายจะถ่ายรูปไหม หรือว่าถ่ายตอนไปเดินเล่นไปนั่งกิน
เดี๋ยวค่อยไปถ่าย
คนมีลูกลูกตางานบ้านมันเยอะ
เข้าใจเลยกัน
เราเราเข้าแต่ทักข้อความเหมือนเราลูกตา
อืม เราเราทำงานบ้านเราเปิดคอมไปด้วยนะเราเปิดเป็นเพื่อนอยู่คนเดียวเนาะ
อืม คือเราแบบว่าว่าลูกไงว่าให้ห่างจากมือถือหน่อย แล้วแม่มันทำให้ดูได้ไง
มันคืออะไรนะนี่กาแฟ
Iced coffee
ไอ coffee
ไอวานิลา
วานิลา อืม
โอ vanilla ice coffee
สสงสัยเขา
มันก็เล่นโหดเกิน
S ก็คือ ก็คือไอติม
น้องมันน่าจะน้องมันคนสมัยใหม่มันน่าจะรู้จักสตาร์บัคนะ คุณก็เอากาแฟร้อนๆเดี๋ยวไปตั้งไว้สักพักเดี๋ยวมันก็เย็น
มันก็เย็น
มันตอบพี่อย่างนี้จริงๆนะ
เพราะว่าน่าน่าจะมีเอ่อสตาร์บัคเนาะที่ที่กินได้ที่ที่เขาทำ
ตรงนั้นน่าจะไปน่าน่าจะมีแต่มันไม่มี เก็บบลูเบอร์รี่ได้คนละกำ
เราก็กินน้ำไป
ก็พากันเดิน เดินเล่นทอดน่องชิวๆเนาะพี่แป๋วเนาะ
อืม
วันนี้พาน้องแอมมาด้วยนะคะ
น้องใหม่น้องใหม่
เดี๋ยวก็จะมี เข้ามาในคลิปของเราแหละ น้อง
<laughs>
ฝากน้องด้วยนะคะ ถั่วอยู่ข้างใน
มันคือต้นอะไรมันคือต้นอะไรอ่ะมันคืออะไร
ถั่วลูกไก่ถั่วลูกไก่
ตัวลูกไก่เลยนี่
อืมเนี่ย เนี่ยค่ะเม็ดข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ
มันไม่ดิบใช่ไหมพี่ตุ๊กตา
แล้วก็กิน
ดิบอร่อยเหมือนกับถั่วลิสงมันดิบอ่ะ
อ้าวลองดูลองดู
อืมเอามากัดเลย
ลองดูมันแก่ไหม
อันนี้
ใช่
อันนี้มันไม่เอา
ยิ่งอ่อนๆนะยิ่งอร่อย
อืม
หวาน
ไม่ใช่กินแล้วสองคนพี่ได้อุ้มกลับสองคนนะเนี่ย
อุ้มกัดยังดีต้องฝังกันเนี่ย ที่หลังบ้านก็มีเรื่องเรื่อง
ใช่ไหม
ภาพ
เขาเรียกอะไรถั่วลูกไก่
ไอ้แอมกัดไม่ได้พี่ตุ๊กตา
ถั่วลูกไก่ไง
ฟันมันไม่ไม่โอเค
มันไม่โอเค
เหล็กเด้ง
ให้กัดให้ไหม
อ๋อไม่ได้ อ๋อ
เน่าแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวนะพี่แกะให้แต่ว่าไม่โดนน้ำลายหรอก อ่ะไม่โดนน้ำลาย
ไหนแกะดูสิแกะดูสิถั่ว ลูกไก่
อืมอืม
เหมือนเม็ดอัลมอนด์เลยนะพี่ตุ๊กตา
ใช่ค่ะ
ไหน ไหนถามความรู้สึกสิ เป็นยังไงแอม
เหมือนกับถั่วลิสง
ดิบ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
ยายเจ้าก็ได้ซิมมือกัน ใจเย็นๆ
เออ เขาเรียกอะไรถั่วลูกไก่
อืม
อ่า
ไปไป
ถ้าเก็บไปคั่วมันก็จะหอมนะพี่
อืมรอให้สุกค่ะเราก็
อืม อ่ามันเนาะมันเหมือนถั่วลิสง มันมัน
เต็มได้ไหม คันนี้
มือไม่ล้าง
กินครบสามคนไม่มีใครรักเลย
กินกันทั้งสามคนเลย
โอ้
เวลาเขาเดินเขาต้องเดินตามอันนี้ลูกศรมันออกนะเนี่ย
ต้องเดินตาม trail
เราเดินย้อนสอนเหรอ
เออมันต้องไปนู่นหรือเปล่า
ต้องเดินตาม trail นี่ค่ะ
เราเดินสวนนะเนี่ย
เราเห็นแล้ว เม็ดใหญ่มากเลย แบล็คเบอร์รี่ค่ะ
เพิ่งจะเห็นเม็ดใหญ่ขนาด
แบล็คเบอร์รี่นะคะสุกแล้ว ยังใหญ่อะ ก็มีขนนกติดมาด้วย ไหนอะ
เออเนี่ย
อืมเข้าปากไปแล้ว อันนี้ไม่ หมักเล็บแมวฝรั่ง ได้หลายอันพี่แป๋วเอาไหม
ไหนชิมดูสิสิเออมันใหญ่ดี
แก้คาว อืม อือหือ
โอ้ยเปรี้ยว
เห็นน้ำดำ <laughs> คิดว่าจะช่วยอะไรได้
เห็นดำๆนึกว่าจะ นึกว่าจะหวาน
สวยจัง
อะไรงาม คิดว่าจะช่วยอะไรได้ สีดำไม่ได้ช่วยอะไรเลย อือหือ
อุ้ย เยอะอยู่นั่นนี่
เยอะมากเลยค่ะ แล้วมันไม่ได้ของที่เขาปลูกไงคะมันเป็นของที่ขึ้นตามธรรมชาติอือหือ
มันของป่า นั่นนั่นไงนั่นไงสามลูกอะ
อืมอืมอืม
อยู่นี่ก็เก็บแบล็คเบอร์รี่อยู่บ้านก็ตะขบ
ใช่ไหมใช่ใช่
อืม บ้านพี่เป็นหมักเล็บแมว
ถ้าเป็นบ้านพี่เออหมากเล็บแมวถ้าอยู่อีสาน
นี่มันมีหนาม
อืม
อุ้ยระวังน้ำ
น้ำค่ะน้ำ
อุ้ยสีแดงมันสวยจังเลยพี่ตุ๊กตา
สวยแต่เปรี้ยวโคตร
นี่ไงนี่ไงตุ๊กตา
นะคะ
นี่นี่นี่ สองลูก
เอา เอาลูกเดียวเอาสองลูกมาติดมือมาอ่ะให้เดี๋ยวกิน
เปรี้ยว
อืม
มีประตูอะไรเฮลออน
ได้ที่ปีนแล้ว
อืม
ความซนกำลังจะทำงานแล้ว
โอ้เด็กๆเขา เขามาเล่น เออเนาะมันเยอะเลย
อันนี้เอา
อืม
นี่
โอ้ยน้
น้ำ
ระวังน้ำนู่นนู่นนู่นดำดำนู่น ไม่ก็แขนน่ะตรงแขนน่ะ
โอ้
ส่องลงไปดูหนึ่งสองสามสี่ห้า
มันในนั่นพี่แป๋วมันดำแต่พอข้างที่พี่แป๋วเห็น
ไม่ไม่ห้า
มันดำเฉพาะตรงที่พี่เห็น อันนี้หวานแน่นอน
ำมันแน่นอน
ไหน
อันนี้หวานแน่นอน
อันนี้แน่นอนใช่ไหม
อืออือ
อืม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 
เห็นไหม เจ็บเจ็บเจ็บ
อืม อืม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 
โอ้ ใครจะยื้อเข้าไปได้ล่ะ อร่อยอยู่นะ แต่มันยื่นมือเข้าไปไม่ได้ยืมมือไม่น่า เมื่อกี้นี่กินไอ้ถั่วเข้าไป รู้สึกจะแพ้อะ
หืม
หนูก็เลยพอได้อะไรเปรี้ยวๆเข้าไปปากอยู่เลยพี่จ๋อ
องุ่นที่บ้านตุ๊กตาดกมากๆองุ่นดกจริงๆ
แตงกวาไปฝากเตาอัดนะคะ
วันนี้มาชมสวนนะเนี่ย
ค่ะ ดูลูกนี้เอาไปเลยไปตำ
ตุ๊กตุ๊กตาการ์เด้น
ลูกตะไคร้ มันไม่โตอ่ะมันมันเป็นมันเป็นแบบแตงแตงแตงปลายเถาอ่ะพี่แป๋วแล้วมัน
นะ มันแตงแตงอะไรแตงเบลเยียมหรือแตงไทย
แตง
หรือแตงหรือแตงเมืองไทย
แตงแตงไทยนะคะเอ้ยแตงเบลเยียมนะคะ
มาเยี่ยม
อืม โอ้
ดูสิสวยงามขนาดไหน นี่เนาะนี่
มันแตงปลายเถามันมันแบบ หัวโตก้นลีบอ่ะ
มันก็เลยนี่ โอเคอยู่อัด กินแตงเล็กๆกันนะ
นะ
ซื้อมาจากเด้อ
นี่นี่แหละพันเล็กแต่ว่ามันหัวโตก้นลีบ
ไม่เป็นไรกินได้สบายมาก นี่
เอาไปเลย เอาไปให้ตาอัดเลย ดู อันนี้แตงไทยเนี่ยลูกลายๆนี่
อ๋อมันมีไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมีอัตลักษณ์ของมันอยู่
อืม โอ้ย ปลูกแตงก็ได้กินแตงนะปลูกแตงไม่ได้กินถั่วนะ
นี่ ได้กินแตง <laughs> อ่ะไปอีกทางหนึ่งค่ะ
อ่า โอ้ยเยอะจริง
เยอะค่ะ แล้วมันก็กินไม่ทันค่ะแล้วคนที่ไปช่วยเอ็ดดี้ตอนนี้เขาไม่กินแตงกวาเขาบอกเห็น
ๆอ๋อ
เห็นผู้หญิงกินแตงกวาแล้วฉันจะอ้วก
อืม
ใส่เบอร์เกอร์ให้มันมันก็คายทิ้งน่ะ
อืม
ผู้ชายตัวเบิ่มเริ่มพี่แป๋ว
แต่ไม่กิน
ไม่กินแตงกวา โอเค
ไปดูสิโอ้เยอะแยะฝัก
ตักตะอัดนั่นเลย
อัด เหมือนแม่ตุ๊กตานะมีหมดทุกอย่างเลยพริกก็มี
เย็นเย็น มีอย่างละนิดละหน่อยพอได้เก็บแต่มีอลังการคือแตงนี่แหละค่ะ
มันพริกมันก็เยอะนะเนี่ย
ร้อนดูพี่แป๋วดูมันร้อนมันมันหนาวแล้วมันก็ร้อนขึ้นมา
เออมันไอ้นั่น แล้วก็มีมะเขือเทศก็พอดีเลยนะ เอามะเขือเทศแล้วก็พริก
ครบเลยค่ะ
เออ ตำแล้วทีนี้
แต่ถั่วหมดไปแล้ว
นะ
จะแกงหรือว่าจะทำอะไรเห็ดอ่ะจะนึ่งจิ้มน้ำพริกเหรอ
อาจจะจิ้มน้ำพริก
โอเคถ้างั้นก็ไม่ โอ้ ร้อน
จะทำอะไรเนี่ย
จะทำส้มตำ
ส้มตำปลาหมึก
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ ผิดหวังกับบลูเบอร์รี่
ผิดหวังค่ะ คนเฝ้าสวนไม่น่ารักเลย
อืม
สาหอบหิ้วกันไปตั้งหลายชีวิต
บลูเบอร์รี่ดิบ
อืมอืม
เนาะ
อืม
อืม กิน ก่อนกลับบ้าน
ลองท้องก่อนกลับบ้าน
ลองท้องก่อนกลับบ้าน
ทำปลาหมึก
ตำปลาหมึก
ไข่
ตำมะละกอกับปลาหมึก